ยอดกำลังแตก นะครับ ติดตาม นะครับ หลังจากที่เราใส่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ในระบบน้ำ หนึ่งขวด ต่อ ห้าพัน ลิตร หรือ หนึ่งขวดต่อ สิบ ไร่ ทุก สิบห้า วันนะครับ หลังจากที่เราใส่ นะครับ ได้ สามสี่ วันนะครับ เราตามมาดูนะครับ พบว่า ต้นทุเรียนนะครับแตกยอดอ่อน นะครับ ต้นนี้ไม่มีการให้ปุ๋ย ไม่มีการฉีดยานะครับ เคมีกำจัดโรคและแมลงเลยนะครับ ก็ปล่อยเป็นให้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ตัวเดียวนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใบเริ่ม แตกออกมานะครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะใส่ในระบบน้ำนะครับ ทุเรียนก็ไม่ค่อย แตกใบหรือว่าแตกยอด นะครับ ได้ผลนะครับ แนะนำ ให้ท่าน เอาไปใช้นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็นสารปลอดภัย เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีงานวิจัยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เราตามมาให้เห็น จะๆกันเลย นะ ว่า ต้น ที่ มีการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในระบบน้ำนะครับ หลังจากใช้ สามสี่ วันนะครับ ใบเริ่มสมบูรณ์นะครับ แตกยอดมาใหม่นะครับ ส่วนต้นที่เราพรวนไปนะครับ อันนี้ยัง รอนิดหนึ่งนะครับ รากอาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ เราพรวนเพื่อให้ได้ รากได้อากาศประมาณ สองเดือนครั้งนะครับ เราทดลองมาหลายรูปแบบทดลองมาตลอดนะครับ ว่า ฉีดพ่นเป็นอย่างไร หยอดเป็นอย่างไรนะครับ ใส่ในระบบน้ำ เป็นอย่างไร ล่าสุด เราแนะนำนะครับ ให้ใส่ในระบบน้ำนะครับ ได้ผลดีนะครับ และ ยัง ประหยัดนะครับ ประหยัดแรงงาน เราใส่ในแท้งน้ำ แล้วปล่อย ตามสายนะครับ ลงมาจะเป็นหัวสปริงเกอร์ หัวมินิสปริงเกอร์ หัว หยด รดราดได้ทั้งนั้นนะครับ หัวมินิสปริงเกอร์เราก็จะให้ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ต้นนี้ก็ ดีนะครับ รู้สึกกำลัง กำลังแตกนะครับ แตก เท่าเม็ดข้าวสาร ได้ผลครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ใส่ในระบบน้ำนะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ แนะนำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้ใน การปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียนใหม่หรือ ส่วนใหญ่กำลังออกดอกกัน ให้แนะนำฉีดดอกนะครับ ทุกห้าวันนะครับ หลังจากติดแล้วเป็นหางแย้ไหม้แล้วนะครับ ก็ฉีดเลี้ยง นะครับ ลูกมาตั้งแต่เล็กเลยได้ครับ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดไปที่ดอก ฉีดผ่าดอก ฉีด ผลนะครับ ได้ผลดีนะครับ ฉีดไปที่ตรงไหนก็จะงามตรงนั้นนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ทำให้น้ำ คุณภาพดีนะครับ น้ำดี มีชีวิตนะครับ และดิน ดีมีชีวิตนะครับ นี่นะครับ สังเกตดินนะครับ ดินตรงนี้เป็นดินเหนียว แข็งโป๊กนะครับ แต่ก็มีเริ่มมีชีวิตขึ้นมาแล้ว นะครับ เขียวๆขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทำให้ดินมีชีวิต ทำให้น้ำมีชีวิตนะครับ พื้นที่นา นะครับ กำลัง จะไถกันนะครับ กำลังไถ เพราะว่าที่นาแห่งนี้นะครับ อยู่ที่หมู่ห้า อำเภอตะลอน นะครับ ตำบลบ้านแก่งนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นนาดินเหนียวนะครับ ก็มีการ เกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ กำลังเตรียมดินนะครับ เพื่อ เป็นการ ทำนาปรังนะครับ นารอบๆเนี่ย รอบๆสวนทุเรียน ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง กันทุกสวนครับ ทุก ทุกไร่ทุกแปลงนะครับ เกษตรกรยอมรับนะครับ ใช้แล้วไม่ ไม่ตามเกวียนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดู ยอด ใหม่ อันนี้ทุเรียนได้ประมาณหนึ่งเดือน แตกยอดใหม่แล้ว นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลนะครับ วิธีนี้ ขอแนะนำ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใส่ในระบบน้ำ ทุเรียนชอบหญ้านะครับท่านผู้ชม ชอบวัชพืช ชอบวัชพืชขึ้นนะครับ เราปล่อยนะครับ เราปล่อยให้ ทุเรียนอยู่กับวัชพืชนะครับ ถ้ารกมากๆเราก็มีการตัดบ้าง นะครับ มันดีต่อระบบราก นะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำ นะครับ ระบบน้ำ เป็นสระนะครับ เราขุด ลึกนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเห็น เห็นไหม เนี่ย แตกยอด อ่อน เนี่ยปลูกได้หนึ่งเดือน อันนี้อายุแค่เดือนเดียว นะครับ ก่อนหน้านั้นก็มี อ่า เป็นดินใหม่ ดินเหนียวนะครับ และ ประสบการณ์การปลูกทุเรียน ของ คนงานปลูกนะครับ ไม่มีประสบการณ์นะครับ นี่นะครับ จุดประสงค์ที่คุยประเด็นวันนี้นะครับ ก็จะคุยให้ท่านผู้ชม ฟังว่า สวนทุเรียนสร้างใหม่นะครับ มีการเรียนรู้นะครับ ไม่ทราบว่าจะ คิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรจะเริ่มอย่างไรนะครับ ท่านมีทุนอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกท่านก็ต้องขุด สระน้ำ กักเก็บน้ำ ไว้ ให้มากนะครับให้เพียงพอ นะครับ ต่อจากนั้นท่านก็ ถ้าจะจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ท่านก็ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ และมีแทงน้ำ เก็บน้ำไว้ นะครับเป็นอาคารน้ำ สูบน้ำนะครับขึ้นนะครับ ขึ้นไป ที่สูงนะครับ และปล่อย ปล่อยลงมานะครับ ปล่อยลงมากระแทก ด้วยความ เขาเรียกว่ามวลน้ำอยู่สูง มีท่อนะครับ สี่นิ้วนะครับปล่อยลงมา แล้วน้ำก็จะมีแอร์แวร์นะครับ เป็นตัว จัดการอากาศนะครับ ทำให้น้ำ ไหลแรงนะครับเร็วนะครับ มา ที่จุด ที่เราจะ จ่ายนะครับ จ่ายไปให้ ต้น ทุเรียนของเรานะครับ ต้นทุเรียนของเราก็ เราอาจจะปลูก ฝรั่งปลูกทองหลาง นะครับปลูกกล้วยแล้วแต่นะครับ แต่กล้วยก็ จะ มี ความชื้นสะสม โรคนิดนึงนะครับแต่มี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง คอยให้อยู่ตลอดเวลาก็จะช่วยได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปลูกได้เดือนหนึ่งนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ เราก็ปลูกฝรั่ง สุยมี่ กิมจู นะครับ ไส้แดง หงเป่าสือนะครับ นี่ครับเราปล่อยลงมา จาก ตัวอาคารน้ำนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ก็เริ่มแตก แตกใบ นะครับ การปลูกพืชนะครับก็ต้องมีการซ่อม นะครับการสร้างสวนนะครับ ติดบ้าง ซ่อมบ้างนะครับ นี่นะครับ แต่ต้นทุเรียนก็จะตามทันกันได้นะครับ กำลังออกปีแรกนะครับ ปีแรกเราก็ ปล่อย นะครับ ส่วนใหญ่เราจะขยายนะครับขยายเพื่อไปปลูก แปลงที่ ยัง มีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหม แตกใบ อ่อน นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราให้ ในระบบน้ำนะครับท่านผู้ชม ทุเรียนก็ แตกยอดอ่อนมานะครับ นี่เราก็ ลองเด็ดไปชิมดูนะครับ